The Golden Cup ก็เรามีไฟอยู่
ครับถ้าจะพูดถึงครีม Whitening นะครับว่า ทำไมต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวเรา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผู้รู้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ จากโรงพยาบาลพญาไท1นะครับ คุณหมอยูมิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณหมอไอ้ Whitening เนี่ยมันมีมากมายหลายแบบเราต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
คือปกติ whitening เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็น
ครับ
ชนิดของ whitening เราก็จะแบ่งได้ 2 ชนิด ชนิดแรกคือเราก็จะเห็นขายตามเคาน์เตอร์แบรนด์ใช่ไหมคะ ตามเครื่องสำอางทั่วๆไป
อืม
shop เครื่องสำอางทั่วๆไป พวกนี้ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆ เป็นพวก skincare นะคะแบบที่
อืม
อืม
2 คือในกลุ่มพวก dermo cosmetic whitening พวกนี้ก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงนิดนึง เช่นอาจจะขายตามโรงพยาบาล ขายตามคลินิก เน้นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นกึ่งกึ่งยากึ่งเวชสำอางนะคะ
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
Whitening เนี่ยเดี๋ยว ทาแล้วขาวผมพูดถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ
คือ whitening เนี่ยหลักๆก็คือทาเพื่อให้ขาวคือพอ
อือ
แล้วกันแดดด้วยไหมคะ
ใช้ กันแดดก็คืออีกส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อคนละมันเขาไม่มี
อืม
มัน
ผสมกันใช่ไหมระหว่าง whitening กับกันแดด
มีผสมกันแต่ว่าส่วนใหญ่ควรจะแยกดีกว่า เพราะว่าคุณสมบัติในการออกฤทธิ์ต่างกัน
ค่ะ
อืม
หลักๆเนี่ยคือ
อ๋อ
whitening เนี่ย perception ของลูกค้าที่ซื้อ คนไข้ที่ซื้อก็คือซื้อเพื่อต้องการให้ขาว ใ
ครับ
ใช่ค่ะ
ห้หน้าใสหน้าสวย
ครับ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยส่วนผสมหลักเนี่ยก็จะมีสารที่ทำให้ขาวอยู่
อืม
คือสารพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นสารต่างๆ เช่น arbutin kojic acid วิตามินซี
ครับ
พวก บำรุงผิว พวก ACE พวกนี้ก็คือทำให้ขาวทั้งนั้น
อืม
ครับ
นะคะ เป็นพวก skincare แต่กันแดดเนี่ยคือหลักๆ
ค่ะ
คือบล็อกป้องกันแสงแดดไม่ให้เข้ามาที่
อือฮะ
อื
ร่างกายเรา
ม
บล็อก UV พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวกกัน
อืม ครับ
UVA UVB ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการออกฤทธิ์ต่างกัน whitening เนี่ยอย่างที่บอกคือหลักๆ คือทำให้ขาว เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สารที่เวลาทาเข้าไปในร่างกายกระบวนการที่เกิดขึ้นก็คือต้องยับยั้งการสร้างเม็ดสีของผิวหนัง
อืมครับ
ผิวถึงขาวได้
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นกันแดดเนี่ยคือป้องกันไม่ให้แสงเนี่ย
บล็อกใช่ไหม
บล็อกไม่ให้ UV เข้า
เพราะฉะนั้นควรจะแยก
แยกกันดีกว่าค่ะ
อย่าไปเอาที่เข้ามาผสมกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
คะเพราะอย่างปกติเวลาพี่ตุ๋ยเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางใน section เนี่ยสมมุติเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเงี้ยก็จะเดินเข้าไปพอเขาเขียนว่า
ครับ
whitening ปุ๊บก็หยิบแล้วก็จบซึ่งจริงๆมันไม่ได้ใช่ไหมคะมันต้องเลือกจากอะไรคะ
พิจารณามากกว่านั้นหรือ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคนที่ใช้ whitening ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี2แบบแบบแรกคือมีปัญหาเช่นมีฝ้ามีกระแล้วอยากขาว
ครับ อืมอืม
แบบที่ 2คือหน้าไม่ได้เป็นอะไรแต่อยากบำรุง
อืม อยากบำรุง
อืม
ใช่ทีนี้ถ้ากลุ่มที่มีฝ้ามีกระแล้วอยากให้ขาวเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่อยากทำเลเซอร์แล้วจะเลือก
ค่ะ
whitening เนี่ยเราก็ต้องเลือก whitening ที่มีส่วนผสมของสารที่ทำให้ขาวเยอะหน่อยถ้าฝ้าเยอะอันนี้แนะนำให้พบแพทย์
อืม
เพราะว่าถ้าใช้ skincare whitening ที่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปไม่หายแน่
ไม่พอไม่พอ
ไม่ work อืมอืม
ใช่ เพราะว่าอย่างส่วนผสมหลักของ whitening เนี่ยเริ่มตั้งแต่อะไรไฮโดรควิโนนพวกนี้เนี่ย
อืม
เป็นสารที่หมอใช้กันเยอะ ขายได้เฉพาะในคลินิกหรือในโรงพยาบาลเท่านั้น
อืม
เพราะว่าขายข้างนอกไม่ได้
อืม
เพราะใช้นานๆแล้วอันตรายแต่พวกนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ในการรักษาฝ้าเพราะได้ผลดีนะคะ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าฝ้าน้อยๆ
อืม
หรือหน้าไม่ได้เป็นอะไรแล้วอยากรักษาฝ้าเนี่ยเราก็ใช้กลุ่ม
ครับ
skincare ตามข้างนอกได้ก็คือ ไม่มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนปลอดภัยใช้นานได้ไม่
อืมอืม
อืม
ต้องปรึกษาแพทย์
แล้ว
จะ
มันจะทำให้เราเปิดเกิดผื่นไหม
ผื่นแพ้
ค่ะ
แพ้เหรอ
หรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่สารที่อยู่ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยพวก
ค่ะ
ครับ
ครีม whitening เนี่ย
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวิตามินซี arbutin kojic acid หรือ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นพว วก lactic acid พวก
ไม่น่า
ครับ
นี้เนี่ย
จะแพ้ใช่ไหมคะ
ก็โอกาสแพ้ก็น้อยค่ะน้อยมากเลยแต่ว่าในคนที่
น้อยอืมอืม
sensitive จริงๆเนี่ยเช่นเป็นผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบมาก่อนแล้วไปทาอาจ
อือฮึ
ค่ะ
จะคันได้
ค่ะ
นะคะก็คือต่างกันอย่างที่บอกก็คือสรุปก็คือเป็นกลุ่มที่ต้องใช้โดยแพทย์กับกลุ่มที่ไม่ใช้โดยแพทย์นะคะสกินแคร์
ครับ
แล้วมันจะทำให้ขาวได้จริงไหมคะหรือว่าเขาโฆษณาแบบ
ขาวได้จริงค่ะขาวได้จริงขาวได้จริงแต่ว่าขึ้นอยู่กับปัญหาของคนนั้นมากน้อยแค่ไหนอย่าง
ขาวได้จริงใช่ไหมคะ อ๋อ
ฐานของผิวใช่ไหม
ที่บอก อยู่ที่ฐานผิวว่าพื้นฐานเราปัญหาเราเยอะแค่ไหนถ้าปัญหาเราเยอะมากมันก็ไม่สามารถขาวได้
ว่าเป็นยังไง เอาไม่อยู่
อ๋อ
dramatic ขนาดนั้น
แล้วอย่างไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเขาใช้อะไรเขาถึงได้เออเนี่ยไหนคุณหมออธิบายหน่อยสิคะ
เออ อยากจะถาม แจ็คสันเนี่ยเขาเป็นคนผิวสีแล้วทำไมเขาขาวได้ขนาดนั้นพอจะรู้คร่าวๆไหม
แล้วก็ทำได้ไงเขาถึงได้ ขาวได้ขนาดนั้นนะคุณหมอ
คือจริงๆเขาบอกมี2ทฤษฎีว่าไมเคิลแจ็คสันใช้อะไรอย่างแรกก็คือเขาเป็นโรคนะคะคือเขาเป็นโรค
ครับ
vitiligo คือโรคด่างขาวเคยเห็นโรคด่างขาว
อ่าเคยเห็นด่าง
เคยเห็นครับ
ไหมคะ
ขาวค่ะ
เคยเห็น
คนที่ว่าเป็นผิวดำๆคล้ำๆแล้วเสร็จแล้วมีแบบปื้นๆขาวๆตามตัว
ครับ
ค่ะค่ะ
พวกนี้เนี่ยบางคนก็เป็นเฉพาะจุดแต่ไมเคิลแจ็คสันเขาบอกเป็นด่างขาวทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นสีเขาเลยเปลี่ยนไปเลย
เป็นเองหรือตั้งใจให้เป็น
ทีนี้อันนี้คือกรณีที่เป็นโรคนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างที่สองคือถ้าไม่ได้เกิดจากโรคเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาก็ใช้สารกัดสีกัดอะไรกลุ่มไฮโดรควิโนนเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวกัดสี
อืม
ไปกัดข้างนอกเนี่ยเหรอ
คือเราทานเนี่ยมันทำให้ขาวขึ้นค่อนข้างชัดเลยเป็นพวก
โอ้
อืม
bleaching agent
แต่เขาเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลัง
จากเอาพูด
นะ
มือ
ง่ายๆจากดำเป็นขาวเลยอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขาเป็นโรคนะคะไม่ถ้าจริงๆว่าถ้าสมมติใช้ยามันไม่ได้สามารถขาวได้ขนาดนั้นหรอก
อ่า เอาไมเคิล อ๋อ
นั่นน่ะสิ
จากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกเลยเนาะ
เขาน่าสงสารเนาะ
ขาวเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ชวนวิทนีย์ฮูสตันไปตั้งวงใหม่บนสวรรค์แล้วครับ
อืมค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วสิ่งที่ควรระวังการเลือกใช้ Whitening
ค่ะ
ควรระวังอะไรครับหรือต้องดูอะไรเป็นพิเศษก่อนไหม
คืออย่าง whitening สมัยก่อนเนี่ยที่ว่า ถ้าเราเคยได้ยินเมื่อประมาณ10
ครับ
ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าอย่างสาวโรงงานใช้ทุกคนเลย
ครับ เออ
ขาวแบบทาแล้วขาวเลยพวกนั้นเป็นสารประหลอดพวกนั้นใช้ไม่ได้เลย
อืมอืมใช่ น่า
นี่ไง
นะคะใช้ไม่ได้เลยนะคะ
กลัว เออพี่ซื้อมาทาจักแร้ไง
เดี๋ยวนะฮะขอ
จะได้
<laughs> ขาว
โทษ
ขาว
ไหมคะ
เราไม่พูดยี่ห้อ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
คือราคาไม่แพงนักแต่ว่าทาแป๊บ
ใช่
ค่ะ
เดียวขาวเลยนะมันกัดเลยสิ
ใช่พวกนี้มันกัดค่ะแล้วอันตรายด้วยห้ามใช้ประเทศ
ผลข้างเคียงถ้าใช้ไปจะเป็นไงครับ
พวกนี้หนึ่งเป็นสารก่อมะเร็งสองทำให้สีผิวเนี่ยมันเกิดการระคายเคืองกัดลอกพังพวกนี้ไม่ได้แล้วใช้นานๆมันทำให้ดำกลับหนักกว่าเดิมถ้าเราหยุดใช้นะคะ
ครับ มันพังอะสิ เราจะ
อ๋อ
พวกนี้
เรียกว่าสารกัดสีผิวเหรอ
ไม่พวกนี้เขาเป็นส่วนใหญ่เป็นสารประหลอดที่อันตรายใช้ไม่ได้เลยค่ะ
ระวังคุณผู้ชมฟังนะครับสารประหลอดต่างๆราคาถูกๆและขาวเร็วๆไม่ควรใช้
ใช่
ค่ะ
ครับ
กลุ่มที่สอง ปลอดภัยใช้ได้โดยแพทย์แต่ใช้นานไม่ได้คือกลุ่มพวกไฮโดรควิโนนคือแพทย์ยังใช้กันอยู่อย.
อืม
ครับ
อนุญาตให้ใช้แต่ว่าต้องควบคุมโดยแพทย์
ทำไมใช้นานไม่ได้ครับ
เพราะว่าไฮโดรควิโนนเนี่ยใช้แรกๆมันจะดีใช้นานๆไปเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิด
ครับ
rebound ก็คือพอขาวไปปุ๊บอยู่ดีๆดำขึ้นมาเลย
โอ้เหรอ
อืมมันกลับมาเหรอคะ
rebound มันกลับมาค่ะมันเรียก rebound
คุณหมอคะแล้วถ้าเกิดเราอยากขาวเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้ whitening อาจจะไปทาน วิตามินแทนได้ไหมหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นที่มันทำให้ขาวโดยเราไม่ต้องใช้ครีม
อืม วิธีอื่น
คืออย่างวิตามินเนี่ยก็พวก
อ่ะค่ะ
A C E เนี่ยหรือกลุ่มเบอร์รี่ทั้งหลายก็เป็นกลุ่ม anti aging คือช่วยบำรุงผิวช่วยต่อต้านความชรา
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้เนี่ยต้องบอกก่อนกินเพื่อให้ผิวดี แต่ไม่ได้ว่าจะเห็นขาวว่าขาวทันทีนะ แต่เป็นวิตามินบำรุงผิว
อืม
จริงๆก็ไม่อยากดำก็ต้องจะเจอแดดต้อง sunblock เอ
กันแดดใช่ sunblock
อ่
อกันไว้ก่อ
ทีนี้
า
น
มาถึงกลุ่มไฮโดรควิโนนก็จะใช้ได้โดยแพทย์ปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
ผ่านอย.
ครับ
ค่ะอืม
แต่ต้องควบคุมใช้นานไม่ได้ กลุ่ม
อืม
ครับ
ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่ดีกว่านิดนึงก็คือว่า พวกนี้ใช้ใน skincare นะคะปลอดภัย
ครับ
kojic arbutin lactic acid AHA พวกนี้เป็น skincare ใช้ได้นานได้ไม่อันตราย
อืม
นะคะส่วนกลุ่มที่
อืม
4 นี่ off label คือ
อืมอืม
อืม
เป็นพวกกลูต้าพวกการอะไรพวกนี้กลูต้าพวกนี้ไม่มีงาน
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวนี้
วิจัยเห็นใช้กันเยอะ
ขอนอกเรื่องนิดนึงหมอแล้วฉีดฉีดขาวขาวฉีดฉีดแล้วขาวอะไรครับ
ค่ะ
แต่พวกนี้ค่ะกลูต้าวิตามินซีเนี่ย
อันนั้นอันตรายไหมคะ
<laughs> เออ
อันนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยคลินิกก็ทำกันเยอะอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วยังไม่ผ่านอย.
อืม
อืม
คือยากินของกลูต้าเนี่ยผ่านอย.กินได้แต่ว่าพอดีว่ามันมีงานวิจัยว่ากลูต้าเนี่ยถูกทำลายด้วยน้ำกรดในกระเพาะเพราะฉะนั้นกิน
อืม
อืม
ไปไม่อันตรายแต่ว่าอาจจะเสียเงินฟรีไม่เกิดอะไร
อืม อืม
อ่าแล้วฉีด
ขึ้น ฉีดเนี่ยยังไม่ผ่านอย.ค่ะกระบวนการนี้
แต่เขาเห็นขาวทันใจกันเลยนะคะ
เห็นขาวทันใจกันใช่ค่ะ
ครับ ครับ ยังไงถ้าไม่แน่ใจปรึกษาแพทย์ดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สารประหลอดไม่ควรใช้ถูกๆและขาวเร็วๆไม่ควรนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ควรเลยค่ะ
ก็ อยากจะคุยกันต่อด้วยข้อจำกัดของเวลาเรามีเพียงเท่านี้ ครั้งหน้าคงมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับ
ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยคุณหมอยูมิ
ค่ะ
ผิวพรรณ
ว่าง่ายเชิญมาให้ความรู้ก็มาค่ะน่ารัก
ครับ คุณหมอยูมิจากโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งถ้าไม่แน่ใจหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรก็ไปที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งได้คุณหมอยูมิอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญมาคุยเรื่องอื่นๆต่อนะครับวันนี้ขอบคุณหมอยูมิครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
The Golden Cup ก็เรามีไฟอยู่
Health Plus Channel.